ขอกราบ พระสงฆ์ใหญ่ ที่หลวงพ่อพระครูวีระวงศ์บรรหาร รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี จึงได้เมตตามาเป็นประธานสงฆ์ในการเจริญพระพุทธมนต์ในวันนี้ ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านมีคุณธนิยาผิวพรรณเป็นต้น วันนี้พวกเราได้มาร่วม กันในการ เป็นเจ้าภาพ อุปสมบท สามเณรให้เป็นพระภิกษุในพระศาสนา หรือว่าเราได้มาสนับสนุนให้คนทำคุณงามความดี การ บรรพชาการอุปสมบทของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวว่า เป็นเรื่องที่ดีสาธุโขปปัชชา การบรรพชาดีแล วันนี้พวกเราได้มาสนับสนุนให้คนทำความดี ก็คือลูกหลานเรา ที่ได้เข้ามา บวชเรียนเขียนอ่าน ตั้งแต่จบประถมศึกษาชั้นปีที่ 6 ก็เข้ามาอยู่วัด พอมาอยู่วัดแล้วมาศึกษาเราเรียน ในพระธรรมวินัยศึกษาเราเรียนตามหลักสูตร การศึกษาของชาติหรือว่าภาคบังคับ เมื่อเข้ามาบวชในพระธรรมวินัยในพระศาสนาในพระธรรมวินัยแล้วก็ได้เรียนทั้งสองส่วน ทั้งธรรมวินัยด้วยทั้ง ทำตามกฎหมายบ้านเมืองก็คือต้องศึกษาเราเรียน ในส่วนของ ภาคบังคับด้วย ก็สามเณรรูปแรกก็ เมื่อเข้ามาบวช ก็จบหลักสูตรของคณะสงฆ์ก็คือนักธรรมชั้นเอก แล้วก็ได้ยังนอกจากนั้นก็ยังมีหลักสูตรของคณะสงฆ์อีกแผนกเรียกว่าแผนกบาลีได้เป็นเรียนธรรมสามประโยชน์ ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของสามเณร นอกจากนั้น ในขณะที่ เรียน หลักสูตร ของคณะสงฆ์ก็ยังได้ศึกษาตาม การศึกษาของชาติ ก็เรียนได้จบ มัธยมชั้นปีที่ 6 ตอนนี้กำลังศึกษาในระดับ อุดมศึกษา หรือว่าในระดับปริญญา ชั้นปีที่ 2 ของคณะสังคมมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อันนี้ก็คือถือว่า เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็ได้ศึกษา ส่วนรูปที่ 2 นั้นก็ได้ทราบว่าตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ใน มัธยมชั้นปีที่ 6 แล้วก็ได้ ในส่วนของคณะ การศึกษาสงฆ์นักธรรมตรีกำลังศึกษาในนักธรรมชั้นโท รูปที่ 3 นั้น จบนักธรรมชั้นเอกแล้ว จบมัธยมศึกษาปีที่ 6 แล้ว ยังเป็นว่างอยู่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเรียนต่อหรือยังไม่เรียนต่อกำลัง ยับยั้งชั่งใจอยู่ แต่มาก็แนะนำให้ไปเรียน ในระดับอุดมศึกษาอยู่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่าเพราะเจอหน้ากัน กี่ปีกี่ปีก็บอกจบอันนี้จริงจบมัธยม 6 2-3 ปีแล้ว มัน อันนี้คือเรามาส่งเสริมสนับสนุน ให้คนทำความดี ส่งเสริมสนับสนุนให้ ลูกหลานเยาวชนได้รับการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาแผนกไหนก็แล้วแต่ส่วนไหนก็แล้วแต่ในฝ่ายโลกฝ่ายธรรมก็ล้วนแล้วแต่เป็นการศึกษาเป็นการพัฒนาคน หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมงคลธรรมวัฒน์ อดีตเจ้าวาด วัดปากน้ำแห่งนี้ท่านให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นอย่างมาก ท่านได้ให้นโยบายกับลูกศิษย์ รุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นบอกว่าถ้าคนไม่มีการศึกษาอยู่ที่ไหนก็พัฒนายาก ถ้าไม่ได้รับการศึกษา ถ้าต้องการ พัฒนาชุมชนสังคมนั้น สังคมชุมชนนั้นจะต้องมีการศึกษาเสียก่อน นั้นท่านจึงทุ่มเทให้กับการศึกษา เมื่อ ท่านยังหนุ่มยังแข็งแรง ท่านก็พาชาวบ้าน เลื่อยไม้มาทำอาคารเรียนโรงเรียนประชาบาลโรงเรียน ของรัฐบาล ได้สนับสนุนหาทุนหา วัสดุอุปกรณ์ เพราะอะไรเพราะนโยบายที่ท่านได้วางไว้นั่นแหละว่า คนอยู่ที่ไหนถ้าไม่มีการศึกษาพัฒนายาก หลังจากพัฒนาชุมชนสังคมแล้วท่านก็ เห็นว่าบางส่วนลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาศึกษาเล่าเรียนเข้ามาบวชเรียน ท่านก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของการศึกษา ก็ตั้งโรงเรียน สมัยก่อนการศึกษาข้างนอกยังไม่เจริญ ท่านก็ให้มีการเรียนการสอนในแผนกธรรมะแผนกบาลีบ้างควบคู่กันไปณ ปัจจุบันนี้ มีพรบการศึกษาว่า เยาวชนนั้นจะต้อง จบภาคบังคับ ท่านก็สนับสนุนให้ ตั้ง โรงเรียนพระปริยัติธรรม ให้ ลูกหลานที่เข้ามาบวชเรียนเรียนอ่านนี้ได้มีโอกาสได้ศึกษา ตาม ฝ่ายโลกหรือว่าตาม พรบการศึกษาภาคบังคับ ท่านก็ให้การสนับสนุนอันนี้เป็นนโยบายที่หลวงพ่ออดีตเจ้าวาดท่านได้วางพื้นหลักไว้ วันนี้พวกเราได้มาร่วมกันสนับสนุนให้กำลังจิตกำลังใจ กับลูกเณรที่เข้ามา อยู่ในวัดตั้งแต่อายุ 11 12 ปี 13 ปีเข้ามาอยู่ในวัดให้ได้รับการศึกษา วันนี้ สิ่งหนึ่งที่ พวกเราได้เข้ามาเห็น ในพิธีกรรมการบวชนั่นก็คือมีพิธีแห่ ก็ขอกล่าวถึงการแห่สักเล็กน้อย หลายคนหลายชุมชนหลายที่โดยเฉพาะใน สังคมเมือง ก็จะบอกว่าการเข้ามาบวชเป็นการอิสระ ควรจะเป็นไปด้วยความเรียบง่ายทำไมต้องมีการแห่ อันนี้คนพูดหรือว่าคนที่ตำหนิไม่เข้าใจ สังคมชุมชนในยุคโบราณนักปราชญ์บัณฑิตครูบาอาจารย์ ท่านฉลาด ท่านฉลาดทำไมจึงบอกว่าท่านฉลาด การแห่นี่เป็นการประกาศ ให้คนอนุโมทนา เหมือนกับวันนี้แหละ ชาวบ้านของเรา ต่างคนต่างมีภาระบางคนอยู่ที่ท้องไร่ท้องนา ไม่มีโอกาสได้เข้ามาร่วมในพิธีกรรมในการอุปสมบท พอได้ยินเสียงฆ้องเสียงระฆังหรือแม้กระทั่งที่เราแห่ไปสักครู่นี้คือเสียงกลองยาว บางคนยังจิตใจให้เกิดความเลื่อมใส อนุโมทนากับ งานกองบวชของเราเนี่ยงานบุญของเราก็จะได้อานิสงส์ไปด้วย อานิสงส์หรือว่าบุญ ในทางพุทธศาสนาก็ถือว่าปตานุโมทนามัง คืออนุโมทนาในบุคคลที่กำลังทำคุณงามความดี เมื่อเขาได้ยินเสียงกลองเสียงฆ้องเสียงระฆังเขาได้ อนุโมทนานั่นแหละบุญเกิดขึ้นแล้ว อันนี้ประการหนึ่งก็คือเพื่อประกาศ ให้คนได้รับรู้รับทราบ ประกาศให้ เทวาอารักษ์ได้รับรู้รับทราบเทวาอารักษ์เขาได้รับทราบว่ามี งานกองบวชมีงานกองบุญเขาอนุโมทนาเขาก็จะมีบุญอยู่ ไปอีก อายุยืนไปอีก มีฤทธิ์มีเดชเพิ่มขึ้นไปอีกอันนี้คือในส่วนของการ ประกาศอนุโมทนาประการที่สอง สมัยก่อนสมัยโบราณ การที่จะไปแจ้งข่าว ให้คนโน้นคนนี้ ได้รับรู้รับทราบมัน ก็ยาก โดยเฉพาะ ในเรื่องของ พระวินัยข้อที่ว่าด้วยคนที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ออกบวช ไม่สามารถที่จะบวชได้ บางคนมีภาระ พ่อแม่ยังไม่ได้อนุญาต ก็มาบวช เป็นลูกจ้างหรือว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าเป็นทาส เบื่อเจ้านายเจ้านายใช้งาน มาก ก็เลยหนีเจ้านายมาบวชแบบนี้ก็มีบางคนเป็นข้าราชการ หลบหนีราชการมาบวช หลบหนีราชการมาบวชบางคนกระทำความผิด หลบหนีมาบวช เราก็ไม่รู้ คือ พระอุปัชฌาย์ท่านก็ไม่รู้ ชาวบ้านก็ไม่รู้ ว่าใครหนีใครมาบวชบ้าง ท่านก็ใช้กุศโลบายก็คือการแห่นี่แหละการตีกลองตีป๊อกตีระฆังนี่แหละ เพื่อประกาศว่ามีงานกองบวชกองบุญเกิดขึ้นถ้าใครเป็นสามีใคร มีสามีที่หนีมาบวชก็มาตามเอา ถ้าใครเป็นโจรเป็นขโมยก็มาตามมาจับเอาใครเป็นข้าราชการก็ให้เจ้านายมาตามเอาอันนี้จะเป็นกุศโลบายของ นักปราชญ์บัณฑิตโบราณแต่ทุกวันนี้ก็อย่างว่านั่นแหละบ้านเมืองมันแคบหลายคนก็อาจจะบอกว่าจะแห่ไปทำไม อันนี้ก็ยึดถือตามแบบประเพณีโบราณเพื่อให้ ชาวบ้านชาวเมืองได้รับรู้หรือแม้กระทั่งราชการได้รับรู้ว่ามีคนหนีราชการมาบวชหรือเปล่า มีโจรผู้ร้ายมาบวชหรือเปล่าถึงแม้ว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีจะมีอะไรเจริญจะตรวจอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราตรวจแบบเงียบๆมันก็ได้ คนผมถือผ้าถือบาตรก็ไปหาประชาก็บวชได้ แต่มันมีใครรู้ล่ะเป็นขโมยไปปล้นเข้ามาแล้วมาบวชแล้วใครรู้ล่ะประชาท่าน อยู่วัดท่านก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ เพราะฉะนั้น การแห่นี่แหละเป็นกุศโลบายของนักปราชญ์บัณฑิตท่านได้ ให้กุศโลบายไว้ให้นักให้ เพื่อเป็นการประกาศให้ชาวบ้านชาวเมืองได้รับรู้รับทราบเพราะฉะนั้นก็ ฝาก เป็นข้อคิดกับญาติกับโยมสาธุชนได้มาร่วมกันอันนี้มีเรื่องเราจะกล่าวมากมายแต่เวลามันก็กระชั้นก็ขอ อนุโมทนาในกุศลจิตกับทุกๆเจ้าภาพซึ่งมีท่านพลตำรวจโท ไตรรงค์คุณธนิยาผิวพรรณเป็นต้นก็ขอให้ทุกท่านจงได้รับอานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากการเป็นเจ้าภาพ ในการเป็นเจ้าภาพกองบวชในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกข์โศกโรคภัยเจริญยิ่งด้วยจตุรพิธนพรชัยคืออายุวรรณะสุขภละทุก